สี่ราศีมรสุมรุมเร้าหนักทั้งงาน เงิน ความรัก ระวังมือที่สามต้องเตรียมใจพึงระวังเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะด้านการงาน มีคนมาสกัด ส่วนการเงินก็มีเกณฑ์จ่ายออก เรื่องความรักยังขัดแย้งจนต้องห่างเหิน มีแต่น้ำตาให้ช้ำใจ ระวังมือที่สามจะเข้ามาแทรก ช่วงปลายมีเผลอใจให้กิ๊ก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีมรสุมรุมเร้าได้แก่ หนึ่ง ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน กว่าจะได้อะไรสักอย่างต้องอดทนและต่อสู้ การงานทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อย ท้อถอย หันหน้าพึ่งใครก็ไม่ค่อยได้ ช่วงกลางต้องพบกับปัญหา การเงินมีดวงต้องเสียเงินโดยไม่เกิดประโยชน์ ระวังทำของมีค่าสูญหาย ความรักกว่าจะได้ใจใครสักคนแสนยากเย็น แอบรักแอบชอบใครต้องตามตื้อ ช่วงปลายมีโอกาสได้ฝันหวาน คนมีแฟนเจ้าแงแสนงอน ระวังมือที่สามจะเข้ามาแทรก ช่วงปลายมีเผลอใจให้กิ๊ก สอง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน อุปสรรคเยอะ ต้องลดทิฐิลงบ้าง เพศตรงข้ามที่มีอายุมากกว่าจะช่วยได้ การงานต้องเหนื่อยหนักและลำบากใจ ทำอะไรมักมีเรื่องร้ายตามมาการเงินใช้เก่งชอบเอาตัวเองไปพัวพันเรื่องเดือดร้อนคนอื่นทำให้เงินทองหายหมด แต่ถ้าใช้จ่ายเฉพาะสิ่งจำเป็นก็ไม่มีปัญหา ช่วงปลายมีลาภปากความรักมีอุปสรรคจากผู้ใหญ่และเวลาที่ไม่ตรงกัน คนโสดช่วงปลายได้ครอบครัวหรือเพื่อนฝูงแนะนำ สาม ราศีกัน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม อ่อนแอ ท้อแท้ง่าย การงานมีดวงถูกจับย้าย ต้องเปลี่ยนหน้าที่รับผิดชอบไปในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ ช่วงนี้มีความผันผวนกับที่ทำงาน ต้องพยายามปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม รวมถึงหัวหน้าที่เปลี่ยนไป ช่วงปลายระวังเรื่องความขัดแย้ง จะทำให้งานถดถอย การเงินอยู่ในความเสี่ยง พยายามอย่าทำอะไรเกินกำลัง มีเหตุต้องเสียเงินกับเรื่องคนอื่น ความรักเศร้าซึม คนรักมักทำให้เสียใจซ้ำซาก พยายามมองมุมดีของคนรัก เปลี่ยนเขาไม่ได้ก็ต้องปรับที่ตัวเราให้เข้ากัน คนโสดมีเข้ามาแต่ไม่ถูกใจ ระวังถูกหลอก สี่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม รับเอา ปัญหาของใครต่อใครมาไว้ที่ตัวเอง ปัญหาคนอื่นแก้ได้ ปัญหาตัวเองแก้ไม่ตก การงานรู้สึกไม่มั่นคง ทำอะไรมักไม่ถูกใจ ให้อยู่นิ่งๆไว้ก่อน ช่วงนี้ถูกจับโยกย้าย การเงินรายจ่ายยังฟุ่มเฟือย ถ้าใช้จ่ายโดยไม่วางแผนอาจจะสะดุดได้ง่ายๆ ช่วงนี้เสียเงินไปกับเรื่องรถ ความรักกุ้มอกกุ้มใจ คนนั้นคนนี้คอยพูดใส่หูให้คิดมาก คนรักทำตัวคลุมเครือให้หนักใจ ส่วนคนโสด แอบรักแอบชอบใครมักจะฝันสลาย เจอคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ